สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ ซึ่งการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมไม่เจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นการดูดวงด้วยไพ่ Tarot เนาะ ก็ เราทำนายตามไพ่นะคะ เรามาเริ่มดูดวงประจำเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะคะ ว่าดวงชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ทุกๆท่าน ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ตัวคุณเองนะ รู้สึกว่ามีความเบื่อหน่าย นะคะ มีความเหน็ดเหนื่อย อาจจะเป็นด้วยร่างกายนะคะ มีความงุนงงกับชีวิตนะ ให้คุณเองเนี่ยเรียกว่าสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พยายามปลุกกำลังใจปลุกไฟในตัวเองออกมานะ คุณมีโอกาสที่จะ ได้รับความสุขความเจริญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่นะ จากที่ดูแล้วเพราะว่าไพ่ออกมาเป็น อัศวินถือถ้วยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ โดยรวมแล้วค่ะ ช่วงนี้ด้วยสุขภาพด้วยอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีสิงห์จะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย รู้สึกอ่อนแอ รู้สึกไร้กำลังนะ ให้คุณสร้างกำลังใจดูแลสุขภาพให้ดีกินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะ แล้วก็ กินวิตามินกินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์นะคะ จะกินอะไรก็อย่าลืมล้างมือนะคะ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ให้ดีเนาะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้ คุณเหมือนต้องใจดีสู้เสือ เหมือนประมาณว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคน เหมือนคุณกลัวอะไรบางอย่าง แต่ว่าคุณพยายามที่จะใจดีเอาใจเข้าสู้นะ คุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องที่ทำงานคุณเองก็จะทำได้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะคือหยิบจับอะไรช่วงนี้ทำได้หมดเลย สิ่งที่คุณทำคุณจะก้าวออกไปสู่ความมั่นคงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณรอคอยเรื่องของการงาน คุณมีโอกาสได้รับโอกาสนั้น ได้รับเงิน ได้รับงาน ได้รับสิ่งดีๆเข้ามา หรือบางคนนะคะลาออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นใหม่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ หรือ ถ้าเกิดคุณไม่ลาออก สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ยาก คนอื่นทำไม่ได้ให้คุณเข้าไปช้อนเลยค่ะ รับรองว่าคุณจะสามารถที่จะทำได้แล้วผลงานจะออกมาดีนะคะ สำหรับคนที่ค้าขาย คนที่ค้าขายช่วงนี้อาจจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณก็จะสามารถที่จะค้าขายดีนะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทอง มีชื่อเสียงในเรื่องการงานการเงิน คือคนค้าขายบอกเลยว่าดีมากค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอะค่ะ มันอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงแลกมากับการต่อสู้ ต้องมีคู่แข่งเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวคุณเองจะทำออกมาได้ดี แล้วก็ทำออกมาได้มีความสมบูรณ์ มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา แล้วก็ที่สำคัญคือคุณจะได้รับเงินได้รับ อ่า เรียกว่าความสุขจาก การทำธุรกิจของคุณหรือการทำในตรงนี้นะ คุณทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการเงินกันนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ การเงินช่วงนี้ ช่วงนี้เหมือนเงินของคุณจะหมดไปกับการไป เรียกว่าไปทำอะไรที่คุณชื่นชอบ อาจจะอยู่กับคนรักหรือว่าได้ไปทำอาชีพอะไรที่คุณชื่นชอบหรืออะไรเงี้ยหมดไปกับตรงนั้นซะมากกว่านะชาวราศีสิงห์ เรามาดูเรื่องการเงินกันนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ การเงินช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณมีไอเดียใหม่ๆที่จะทำอะไรใหม่ๆอ่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรียกว่าสร้างธุรกิจใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าทำในสิ่งที่ชื่นชอบเนาะ ตรงกันเลยก็คือตัวคุณเองอ่ะคือคิดว่าจะทำอะไรที่คุณชื่นชอบนะ แล้วตัวคุณเองก็ทำมันได้ แต่อาจจะต้องลงทุนลงไปกับ ตรงนี้ไม่น้อยนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้นะ แล้วก็เป็นงานที่คุณรักอ่ะ เป็นอะไรที่คุณรัก แล้วทำแล้วคุณก็จะได้เงินนะ เรื่องการเงินถือว่าไม่ได้มีอะไรมากมายเพียงแต่ช่วงนี้เงินมันจะหมดไปกับเรื่องของสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณแบบปรารถนานะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะ ความรักสำหรับคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าหากได้คุยกับใครหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกอยากออกมาจากตรงนั้น อาจจะมีความอึดอัดหรือว่ามีทัศนะทัศนคติที่มันไม่ตรงกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเป็นยังไง คนที่เข้ามาก็ดูจะเข้ากันดีนะคะ คือมีคนที่คุณได้พบเจอเข้ากันดี แต่อาจจะมีปัญหาหรือเปล่า เนี่ยเรื่องของการเงิน The Tower ก็เข้ามาดู เหมือนกันเลยนะคะ <laughs> คือตัวคุณเองอ่ะ คือความรักครั้งนี้ไม่ไม่โอเคสำหรับคุณ คือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรืออะไรเข้ามาให้คุณช่วยเหลือ หรือว่ามันเป็นเรื่องที่คุณลำบากใจคุณอึดอัดคุณก็อยากจะออกจากตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคนที่เขามีคู่แล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้คุณถอยออกมาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะคะ สำหรับคนที่โสดนะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีความรักกันนะคะ คนที่มีความรักแล้วนะ คนที่มีคู่ คนที่แต่งงาน คนที่คบหาดูใจกันมานานเป็นระยะเวลา ช่วงหนึ่งแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะ คือจากไพ่อ่ะบอกว่าอาจจะมีคนที่มีคู่แล้วอ่ะมาชื่นชอบคุณ แต่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวค่ะ คุณมุ่งแต่กับงานกับเงินกับครอบครัว คุณมองแต่อนาคตของครอบครัวคุณ คุณก็จะไม่สนใจเขานะ แล้วตัวคุณเองก็จะมีความสุขกับครอบครัวนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ไปแบบเร็วๆง่ายๆเลยเนาะ ค่ะ สำหรับคนที่เรียนอยู่นะ ขอเปิดไพ่คนที่เรียนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คนที่เรียนจะเป็นยังไงบ้าง คนที่เรียนอยู่นะ อ่าไพ่ตก ขออภัยด้วยค่ะ ขออนุญาตนำไพ่ที่ตกขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าไพ่ที่ตกคือไพ่ที่เขาเลือกสรรมาให้คุณแล้ว ช่วงนี้ fighting ค่ะ สำหรับคนที่เรียนนะคะ คือคุณหดหู่เหน็ดเหนื่อย แต่ว่าให้คุณสู้อุปสรรคทั้งหลาย fighting มันไปเลย คือกัดฟันเลย ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจขยัน ชอบวิชาไหนตั้งใจให้เต็มที่ แล้วคุณจะ สามารถที่จะชนะมันได้ สิ่งที่คุณถืออยู่อะค่ะ คือคุณทำมาได้มากมายแล้วอะแต่เหลืออีกนิดนึงที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ให้คุณพยายามให้มากขึ้นแล้วคุณจะชนะนะคะ บางคนเรียนออนไลน์ใช่ไหมจะต้องแบบมานั่งทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ซึ่งตัวคุณเองรู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยไม่อยากทำ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับอยู่ที่โรงเรียนนะ อยู่โรงเรียนมีเพื่อนมีอะไรเยอะแยะ ก็จะสนุกกับมัน แต่ว่าอยู่ที่บ้านมันอาจจะไม่มีใครคอยช่วยคอย support นะคะ ก็สู้ๆกัดฟันครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ สามารถทำได้แน่นอน ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ ขออภัยนะคะ ในความผิดพลาด ไพ่อาจจะเรียงไม่สวยค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านโดยสรุปนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะ ช่วงนี้คือเรียกว่าต้อง สู้กับอะไรหลายๆอย่าง ขอให้คุณ ก้าวผ่านไปให้ได้ มองให้กว้างค่ะ แล้วตัวคุณเองจะพบในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ช่วยดูแลชาวราศีสิงห์ทุกท่านให้ปลอดภัยจากโควิดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามช่อง Diamond Magic Tarot นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับฟังรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ